หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ โรงทานนะครับที่วัดบ่อชะเนงนะครับ งานพระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับไม่รู้ว่าโรงทานอะไรบ้างเอ้า โอ้ยมาพ่อพอดีเนาะจะว่า ยางหาอยู่อยู่ทางใดอยู่ทางใดวะสัน โยมแม่ติ๊กนะครับนี่ มาจากมือแล้วนี่ มาแต่วันที่ยี่สิบสาม โอ้ยไม่ได้เดินมาทางนี้เลยนะครับขอโทษขออภัยนะครับนี่
ได้ได้โอกาสมาเจอพอดีเลยพระอาจารย์
เด้อนะครับโยมเขาตั้งอกตั้งใจจริงๆนะครับมาทำโรงทานที่นี่เป็นโรงทานอย่างนี้เหรอเขาจี
โรงทานข้าวจี่รวมมิตร
ทำพญานาคมาถวายด้วยนะครับนี่ มากับปู่
ถามปลอมมาถวาย
<laughs> เด้อนะครับนี่
เบิดระบอก
มาด้วยกันกี่คนล่ะนี่ สามคณะ สามคันรถ ใส่อาจารย์มหาวิเชียรนี่เพิ่นบ่อยู่นำบ่
มีแต่ป้ายเพิ่นครับ
โอ
เพิ่นให้มาสันอยู่ครับมื้อเช้านี่ก็
้ พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโนนะครับ พร้อมด้วยญาติโยมนะครับญาติธรรมคุณเมติกนะครับนี่ เด้อนะครับหลายต่อหลายท่านด้วยกันที่ทำพญานาคไปประจำการไว้ที่หอแก้วนะครับพญานาคงามๆนะครับนี่ ทั้งเจ็ดเสียนสิบสามเสียนนะครับ เด้อนะครับนี่ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุนิพพานปัจจโยโหตุ